โอเคได้แล้ว
ตอนนี้เป็น
สวัสดีครับ ทีวีบันเทิงฮะ วันนี้ขอเสนอ เบ็ดลอยอินทรีของน้าครับอันนี้ นี่นะฮะน้าสั่งมาน้าสั่งให้ผูกเบ็ดลอยอินทรีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเนี่ยกำลังทำให้เลยครับ
อันนี้คือพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นสายของอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นสายชัวเคสครับ
โอ้อย่างดีนะฮะนี่ made in Japan เลยนะฮะของน้า
โอ้ สายเทพสายเทพครับ
นี่สายเทพเลยนะครับของน้านะฮะ นี่นะฮะ ซัวแคทญี่ปุ่นเลยนะฮะนี่นะฮะ
ซูมใกล้ๆเลยนะฮะ
นี่ made in Japan เลยนะฮะของน้า นี่คือ professional wire นะฮะ for big game นะฮะน้าชอบเกมใหญ่ๆเกมเล็กๆน้าไม่ตกครับ professional ฮะนี่คือมืออาชีพจริงๆครับ ส่วนระดับคนผูกนี่ก็ระดับมือแตกปมนะฮะ
มือแตะปมเหมือนกันครับ ของนะเอาแค่สองตาพอครับ
โอ้นี่เหลือเฟือแล้วนะฮะของน้า
โอ้พอดีเลยฮะ
อันนี้เขาน่าจะเอาไปลอยทูน่าใช่ไหมครับอันนี้
ไม่ครับลอยปลาอินทรีครับ
อินซีนะครับอินซีนะตัวประมาณกี่สิบโลฮะอันนี้
เอาอินทรีเป็นเหยื่อครับ
โอ๊ยเอาอินซีเป็นเหยื่อนะฮะ
ปลาเหยื่อนะฮะ
ปลาเหยื่อนะเล่นอินซีเลยฮะโอ้โห ระดับน้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ นี่เราไม่ได้ทำกันเล่นๆนะฮะนี่จริงจังนะฮะ
นี่ฮะ เดี๋ยวน้าไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวผม
ส่วนข้างนี้จะเป็นเบ็ดจิกของน้านะฮะนี่เจ๊ใส่สายอย่างดีให้นะฮะ นี่นะฮะ สายเทพของน้านะฮะกาไฟเลยนะฮะตัวนี้ แพงจริงๆนะฮะ ตกเม็ดละ50 บาทครับตัวนี้ ความหนาของตาเบ็ดที่จะผูกให้น้านะฮะนี่ฮะอ้วนแบบนี้นะฮะ
ตาเบ็ดนี้ซื้อมาตั้งแต่ ปี 2008 นะครับ
นี่ครับ
เห็นแล้วยังครับ
นี่คือตาเบ็ดเปิดกรุนะฮะ
2008 เพิ่งเปิดกรุวันนี้สดๆร้อนๆ
ไม่ใช่เก็บทำไมนะฮะให้ขลังครับไว้บนหิ้งพระครับไหว้ทุกวันครับขลัง
ให้สมญานามว่าโปรในตำนานนะฮะ
ใช่ฮะนี่คือตาเบ็ดระดับโปรนะฮะต้องใช้กันแบบนี้นะครับ
ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ
ใช่
คลิปนี้ความยาว2 นาที 6 วิแล้วนะฮะ
วัดความยาวยังครับความยาวต้องมีลงท้ายด้วย9นะฮะนะถือเคล็ดนะฮะ
โอ้ เดี๋ยวครับ มีครับมีครับ
เอาตลับเมตรมาวัด
นี่ฮะโอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
ขลังนะฮะ
ขังนะครับ
ขังเอาไว้เลยไม่ต้องให้ไปไหนนะฮะอันนี้
เอาครับ19 เซนครับ
19 เซนสุดยอดครับ
พรุ่งนี้19นะครับ
19นะฮะใบหวยมาด้วยนะฮะ
ลงเลยนะฮะ200นะฮะถ้าบาท60นี่200เลยนะ
อุ้ยอย่ามาบาท60เท่าเจ๊นะฮะ
ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ
เจมีลูกหมุนเทพไหมนี่เอาให้นะ
ลูกบุญเทพนะฮะระดับน้าต้องลูกใหญ่ๆนะฮะ
เบ็ด2ตาเบียร์ต้อง2ถาดนะฮะ
โอ้โห เราไถนาเลยนะฮะ
นี่ เอา ของหน้าเอาแบบไหนแบบนี้ไหม เนี่ยขึ้นสนิมนิดๆถือว่าประสบการณ์ดีดี
ระดับทีวีบันเทิงทำให้น้านะไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ
ผมไม่ต้องกลัวครับ
สุดยอดนะฮะตัวนี้
ขอเก็บสายแป๊บนึง
นี่ครับ คือระดับท็อปจริงๆนะฮะ
อ๋ออ๋อ
เราจะใช้บอลเบลลิ่งให้นะดีฮะ
เจ็ด อ๋อเจ๊ต้องเอาแบบเป็นบอลเบลลิงให้เลยใช่ไหมฮะ
ครับเราต้องลงทุนของน้าเราต้องเป็นอันนี้นะฮะ
อ้าวโอเคได้ครับ ของน้าต้องเอาอย่างดีหมดทุกอย่าง
โปรฮะบอลเบลลิ่ง นี่จากเกาหลีฮะบอลเบลลิ่งตัวนี้นะฮะ
น่าจะได้ผืนไม่ขึ้นนะฮะ
รุ่นกิมจินะฮะไม่ใช่อุนจินะฮะฟังให้ดีกิมจิเอาครับ
กิมจิ
ผมต้องฮันยงฮาเซโยด้วย
โอ้หาเจอไหมฮะ
อะไรนะฮะอะไรอายุซันเหรอฮะ ไม่ใช่นะ
อายุสัน
ไม่ใช่นะ
ผูกเบ็ดผูกกลางวันไม่ได้นะฮะเสียงมันดังนะฮะ
ใช่ครับ
เราต้องผูกดึกดึกหรือมันก็เกือบสว่างนะฮะ
มันจะมีแต่เสียงเรานะฮะทีนี้กับเสียงด่าจากข้างบ้านนะฮะ ซึ่งข้างบ้านคณะนัทนี่จะด่าเป็นภาษาอังกฤษเราฟังไม่รู้เรื่องช่างแม่งนะฮะ
บ้านน้ำมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นครับ
นี่คือรวมตัวกันเฉพาะกิจนะครับเพื่อ
ตาเบ็ดหน้ารู้สึกว่าจะใช้เวลานานกว่าเพื่อนเลยนะฮะ4 นาทีแล้วนะฮะ อย่างดีนะฮะ
โอเคเสร็จแล้วครับ นี่ครับตาเบ็ดนะ
ระดับสุดยอดนะครับทีวีบันเทิงแนะนำเลยนะครับตัวนี้
ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ
recommend เลยนะฮะตัวนี้
recommend เลยครับ
จบการรายงานครับทีวีบันเทิงครับเดี๋ยวไปเจอกันภาคในเรือครับว่าน้าจะได้ปลาอะไรกับตาเบ็ดชุดนี้นะฮะเจอกันครับ